อดใช่หลอดเราเขาเอิ้นอันนี้เขาเอิ้นไม้ควบ ควบนี่ถือว่าเขาตำนี้แล้วได้ซี่สอด เขาเอิ้นซี่สอด ครบซี่สอดแล้วเขาเอาควบนี่ลวงไป มันก็เลยสิได้เป็นลายแบบนี้ อันนี้เขาเอิ้นเขา อันนี้เขาเอิ้นเขานี่ถ้าเป็นภาษาไทยเขาเอิ้นตะกอฟื้มเสาของตะกอนี่เขาเอิ้นฟื้มของตะกอเนี่ยมูเนี่ย
อันนี้เขาเอิ้นหยังเนี่ยยาย
อันนี้เขาเอิ้นฟื้มนาง ฟื้ม42อยากฮู้บ่ว่าสิตำมีแบบใด
จ้าจ้า
อยากเดี๋ยวยายสิต่อให้เบิ่งสิทอให้เบิ่ง สอดพุ่งให้มาแบบนี้เขาเอิ้นเส้นพุ่งนี่พุ่งมาแบบนี้ นี่ อันนี้มีเขานี่เขาเอิ้นเส้นพุ่ง เคี้ยมันนี่เขาเอิ้นเส้นยืนจื่อไว้ วันนี้เวลาเขานี่เขาสิดึงมาแบบนี้นี่ ดึงมาแบบที่ว่าเขาสิเล็งเบิ่งว่าแดงเขามาฮอดใส แดงเขามาฮอดใส นี่แดงเขามาฮอดนี้เขาก็เอาแค่จดแดงฮอดนี้แล้วเขาก็สิเบิ่งตัวลายมันมาแบบนี้ ว่าลายมันสิมาแบบใดจังซี่นะเขาเบิ่งจดให้มันถือกัน เขาต้องแนบให้ถือกันเด้คันเกล็ดบ่ถือกันมันก็เอิ้นบ่สวยสีมันบ่เพียงกัน เกล็ดบ่เสมอกันเขาต้องเฮ็ดแบบนี้นี่แบบนี้ต้องเฮ็ดเสมอแต่ว่ามันเพียงกันแล้วปุ๊บนี่เขายังค่อยทอได้เด้ล่ะนี่เพราะว่ามันเพียงกันแล้วเขาก็เหยียบไปใส่เลยนี่แบบจังซี่นี่เหยียบมาจังซี่เลยเหยียบมาจังซี่ จังซี่ อันนี้เขาก็มาสอดตัวนี้อีกนี่ สอดพุ่งเขาเอิ้นเส้นพุ่ง เส้นพุ่ง เห็นไหม เขาต้องแนบมาแบบนี้เขาต้องเกล็ดสีแดงที่เขาโอบไว้นี่สีเหลืองที่เขาโอบไว้ให้มันตรงกับสีเหลืองสิกดมาสิกดแนบเข้ามาแบบนี้ซื้อว่าเกล็ดมันเพียงกันแล้วเด้อนี่เขาจังเอาถ้าเกล็ดมันบ่เพียงกันมันก็บ่งาม อันนี้ยายเห็นเบิ่งยายเห็นเบิ่งตัวนี้ล่ะเอา วันนี้เขาก็แนะใส่เบิ่งว่ามันบ่เพียงกันเขาก็แนะใส่ให้มันเพียงกันสิล่ะหยิกใส่ หยิกใส่จังซี่ นี่เอาตำเบิ่งบ่อยากโซ่เบิ่งบ่ เอาให้ลองไฟเบิ่งเอาสอดควบมาก่อน มันครบสี่สอดแล้วก็เอาควบเอา บ่คือสิบ่มีแฮงแต่บ่สอดก็สวยนั่นก็ได้ เอาเหยียบลงเอามัน เอาลงไว้พี่ลงไว้พี่มันเที่ยงเอาสอดมาบัดนี้เฮ็ดดีๆ ปัดแห้งเกินไป
ตอนแรกๆก็ดูก็น่าจะยากนะคะแต่พอไปทำแล้วมันก็ พอทำได้มันก็ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้รู้จากวัฒนธรรมหรือว่าเป็น ประเพณีของคนในท้องถิ่นของเราอะค่ะ เป็นภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นนะคะ ภูมิใจค่ะภูมิใจที่ รุ่นปู่รุ่นย่าหรือพ่อแม่ของเราเนี่ยทำแบบ น่าภูมิใจขนาดนี้ ว่ามัน ก็ มีวัฒนธรรมได้มาถึงขนาดนี้อะค่ะ
นี่ล่ะ เฮ็ดบ่น้องเพียวเฮ็ดบ่ เพียวมาเฮ็ดลองเบิ่ง บ่จับบ่ฮู้
ชอบขั้นตอนการทอผ้าค่ะ เพราะมันได้ฝึกทักษะไปด้วยค่ะ ได้ความรู้แล้วก็ได้ความสนุกสนาน
วันนี้เพี้ยวนี่จับเส้นไหมพร้อม จับพื้นพร้อมเนี่ยเข้ามาเนี่ยเข้ามาแบบนี้วันนี้เขาสิเบิ่งลายได้ถือเขาสิดึงออกไปจังซี่เขาสิเบิ่งลายได้ถือดึงมามันจะได้ขอบมาแบบนี้
ขั้นแรกที่เราเห็นนะคะ ก็แบบยากอยู่ค่ะ พอลงไปก็รู้สึกว่าง่ายๆอยู่ค่ะ แต่ยังขรุขระนิดนึงเพราะว่าไม่ชำนาญค่ะ ก็ได้ประโยชน์นะคะ ก็จะได้ความรู้ติดตัวแล้วก็ที่เห็นนะคะ ก็จะมี คนเฒ่าคนแก่ที่เป็นปู่ย่าตายายของเราอะค่ะ มาทำการทอผ้า ก็จะได้ วัฒนธรรมที่ติดตัวกับเราไปด้วยค่ะ ผ้าซิ่นตีนแดงเป็นเอกลักษณ์ของเมืองพุทไธสงหรืออำเภอพุทไธสงอะค่ะ ก็ให้เพื่อนๆช่วยกันอนุรักษ์ค่ะ
เอามีนี่สอดมา เอากระสวยสอดมาเหยียบให้เนียนเหยียบลงอีกไงฮะ เหยียบให้มันอ่ะ เหยียบมา ยัดมาสอดมาลูกเฮ็ดดีๆอย่ามันซ้อนกันเด้อ บ่เป็นหยังนะ เอาจับมาอันนี้มาลูกเนี่ยมาเนี่ยฟื้นมา ฟื้นมาอันนั้นก็ปล่อยไว้หันละอ้าไว้หันละอ้าไว้เหยียบอ้าไว้
การทอผ้าบางครั้งเราไม่เคยรู้เลย เราไม่เคยลงมือทำอะค่ะ มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด แต่ถ้าเราลงมือทำมันก็จะง่าย ที่เราทำมันก็จะดีขึ้นเองอะค่ะ ถ้าเราทำ ถ้าเกิดเราเอามาทำตรงนี้ประเพณีมันก็จะได้สืบทอดต่อไปไงครับ เพราะว่าประเทศไทยเรามัน ไม่แน่นอนหรอกค่ะ รับวัฒนธรรมตะวันตกมามาก ถ้าเราทำกิจกรรมตรงนี้ได้ดี ต่างชาติก็จะเห็นว่าไทยยัง ใช้ของไทยอยู่ ยังทำประเพณีที่ดีอยู่ค่ะ ถ้าเราช่วยกันอนุรักษ์ไป มันก็จะอยู่คู่กับเราไปตลอดไปค่ะ
การทอผ้าไหมมัดหมี่ตีนแดง ได้รับการถ่ายทอดสู่ลูกหลาน เป็นภูมิปัญญาติดตัวที่ไม่สามารถตีเป็นมูลค่า นอกจากเป็นความภาคภูมิใจในฝีมือและวิถี ที่คนรุ่นก่อนฝากฝังไว้ให้ชนรุ่นหลัง ได้อนุรักษ์สืบสานศิลปะลวดลายแห่งอารยะ ที่เต็มไปด้วยคุณค่าอันน่าเรียนรู้และจดจำ